อาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมที่สเปนก็มีบิ๊กแมตช์นะครับ เอลกลาซิโกฮะระหว่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริด กับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาซึ่ง กำลังเข้มข้นเลยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็กำลังแย่งบัลลังก์จ่าฝูงลาลิกาสเปนกันอยู่ ย้อนไปดูเมื่อกลางสัปดาห์ทั้งสองทีมสะดุดเสมอด้วยกันทั้งคู่นะครับเรอัลมาดริดต้องไปไล่ตีคืนชัคเตอร์โดเน็ต1-1 โดยที่ต้องแลกกับอาการหัวแตกเย็บ 20 เข็มของอันโตนิโอ ลูดิเกอร์ด้วยก็ทำให้วันนี้เนี่ย ไม่น่าจะลงได้นอกจากนั้นเรอัลมาดริดยังมีปัญหาผู้รักษาประตูนะครับ ติโบกุตัวนั้นยังเจ็บอยู่นะยังลงช่วยทีมไม่ได้ ดานิเซบายอส ก็ยังมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนเพราะฉะนั้นประตูเนี่ยจะเป็นอังเดลูนิน แผงหลังเมื่อไม่มี ลูดิเกอร์ก็จะเป็นดาวิดอาราบาหุบมายืนเซนเตอร์กับเอเดร์มิลิเตานะครับแบ็กสองข้างเป็นดานิคาบาฮาวแล้วก็ทางด้านแฟกลองเมนดี้ กลางโอเคหน่อยมีทั้งโทนี่โกรสมีทั้งลูก้าโมดิชแนวรุกก็มีทั้งคาริมเบนเซม่าวินิสจูเนียร์ขาพริ้ว แล้วก็เฟเดริโกบัลเบเดนะครับ ส่วนบาร์เซโลนาเสมอกับอินเตอร์มาแบบโอ้โหโคตรมันเลย 3-3 นะครับเมื่อกลางสัปดาห์ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าแผงหลังเขาเสียประตูง่ายเกิน นะฮะแล้วตอนนี้แนวรับก็มีปัญหาเยอะจริงๆเจ็บหมดจูนส์คุนเด้เอ็กตอร์เบเยริน โรนันอาราโค โดยเฉพาะยิ่งอันเดรสคริสเตนเซนเจ็บหมด เซนเตอร์จึงต้องลากเอาคุณน้าอย่างเคราร์ดปิเก้มายืนกับทางด้านเอริกาเซียซึ่ง จาก เกมกับอินเตอร์ก็จะเห็นแล้วว่าเคราร์ดปิเก้นั้นเป็นบ่อเลยครับช้าเกิน ส่วนเพื่อนขุมกำลังอื่นๆแดนกลางกาบี้เปดรีเซโกบุสเกตไม่น่าจะปรับเปลี่ยนอะไรนะครับแนวรุกก็จะเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้อุสมันเดมเบเล่ แล้วก็อันซูฟาติหรือราฟินยาก็แล้วแต่ เกมนี้เนี่ย ยังไงก็ตามมองไปที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนอกจากจะเป็นเจ้าถิ่นแล้วถ้าแผงหลังบาร์เซโลนายังไม่มีใครไปแทนเคราปิเก้นะ โดนแน่นอน นะครับเพราะว่าเคราปิเก้นี่ช้าลงไปเยอะเลยนะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่ง มาดูบอลพรีเมียร์ครับลีดส์กับอาร์เซนอล ลีดส์นี่ผลงานหลังๆไม่ค่อยดีครับแพ้3จาก5เกมหลังสุดนัดล่าสุดโดนคริสตัลพาเลซไป 2-1 ส่วนอาร์เซนอลนี่ก็คึกต่อเนื่องชนะ6นัดติด สุดสัปดาห์ที่แล้วเฉือนลิเวอร์พูล 3-2 เมื่อกลางสัปดาห์ออกไปเฉือนโบโดกริมอีก 1-0 ขุมกำลังไม่มีปัญหาอะไรเลยในการจัดทีมพร้อมลงครบ แนวรุกไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเชซุส กาเบรียลมาติเนลลี่ที่กำลังร้อนแรงมาตินโอเดกาดบุกโยซาก้าก็อีกคนหนึ่งกลางรับโทมัสปาเตกับทางด้านกรานิตชาก้า แน่นมาก แนวรับก็เหมือนกันฮะ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากาเยส โทมิยาสุ ดูอย่างไรก็ดีอาร์เซนอลก็เหนือกว่าลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ น่าจะบุกเก็บ 3 แต้มได้ อยู่แค่ว่าจะยิงขาดหรือไม่ก็เท่านั้นเอง 2 ทีมวันนี้มองไปที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและอาร์เซนอลไม่น่าจะทำให้แฟนบอลผิดหวังนะครับ แล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนกับกลุ่มไลน์กลุ่มนี้นะครับ @sport2you ทักมาเป็นเพื่อนกันแล้วเจอกับป๋าในกลุ่มนะครับ